สวัสดีค่ะวันนี้ทั้ง Tammy ทำอะไรคะ
น้อง Tammy จะทำวาดรูป
รูปอะไรคะ
รูป
หืม
รูปนี้
ไหนวาดรูปอะไรดู
พ่อทินเอานี้พ่อทินเอานี้เอา
ค่ะค่ะค่ะ
เอานี้ เอานี้
อ่า โอ้ดูจับดินสอสิ
นี่ไงอันนี้มันจะ
ไหนดูสิไหนดูท่าจับจับดินสอสีก่อนดูสิ
อันนี้
ไหนจับยังไงคะ
จำงานนี้
ไหนจับยังไงดูสิโอ้จับเก่งจังเลยนั่นแหละจับอย่างนั้นนะถูกแล้วค่ะ ไหนระบายดิสิ ตั้งใจระบายสิลูกหนุด
พ่อทิน
หืมหนูจะวาดรูปอะไรคะ
วาด วาดปลาบึก
วาดปลาบึก ปลาบึกอะไรคะ
ปลาบึกข้อ
ไหนวาดยังไงปลาบึกปลาหมึกอะวาดยังไงลูกหืมไหนวาดให้พ่อดูสิ
จะเอาปลาบึก ปลาบึกวาดงานนี้
หืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าว ชื่ออะไรคะ แต่พี่ชื่ออะไรคะ อ้าวทำอะไรอะคะ อ้าวไม่วาดรูปเหรอคะ
เพลงปากกาบอ เพลง
อืม
พ่อที่อันนี้ใครวาด
ไอ้นี่
Tammy
ออมแอมสอบสพทได้เหรอ
พ่อทินวาดรูป
ก่อนอีกเนาะ
พ่อทินวาดรูป
เดี๋ยวก่อนลูกไหนว่าพ่อวาดรูปอะไรคะ
เขาวาด รูป
หืม
วอ
ไม่ทำอะไรคะ
วาด
หนูเราเราดินสอเป็นปะเราสีเป็นปะ ไหนเราไงลูก ไหนใช้กบใช้ไงคะ
ใช่กบ กบอันนี้
หืม ไหนเราไงอะ หมุนดิลูก หนูดันดันให้ดันเข้าไปลึกๆสิคะแล้วก็หมุนเออ หมุนเข้าหมุนเข้า อืม ไหนหมุนหมุนอีก อ้าว หมุนแค่นั้นเหรอเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ อืม อ่ะไหนวาดรูปอะไรต่ออ่ะ
รูป
ไหนเราครบเราดินสออะไรเนี่ยลูก หืม อันนั้นสีอะไร
นั่นสีแดง
สีแดงเหรอคะ สีแดงหนูจะระบายอะไรคะ
สีแดงจะระบายอย่างนี้
นั่นระบายต้นมะพร้าวเหรอคะ หืม
อันนี้
เก่งมากห้ามออกนอกกรอบนะลูกเวลาระบาย
นี่ไงอ่ะอันนี้
อืมเก่งมากเนี่ยหนูระบายระบายในขอบเนี่ยอะระบายให้เต็มสิลูก นี่ระบายในต้นสิลูก ระบายในต้นให้หมดก่อนนะคะ หืม ทำอะไร ทำอะไร หืม